โอเคครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้ที่ผมเรานะฮะก็กลับมาอยู่กันในเกมนะครับผมที่มีชื่อว่า Roblox กันนั่นเองนะครับผมใน map นะครับผมที่มีชื่อว่า Escape the Wild West กันนั่นเองนะฮะโอ้โหก็ในวันนี้นะครับผมนะโอ้โหในวันนี้ครับเรานะครับผมไม่ได้กลับไปอยู่กันใน map แนวเอ่อ tycoon นะครับผมนะแต่ว่าวันนี้ครับเรานะฮะก็กลับไปอยู่กันใน map แนว Obby กันนั่นเองโอ้โหมาผมนะก็ map แนวนี้นะครับผมนะ map แนว Obby นะคือผมไม่ได้เล่นมาโคตรนานนะฮะเออซึ่งก็ในวันนี้ครับ Escape the Wild West นะครับผมนะคอนเซ็ปต์ เสียงไก่แป๊บ แป๊บนะไอ้เหี้ยแม่งสิบห้าโมงเนี่ย what the fuck โอ้โหอะอะไรกันวะเนี่ยนะผมนะก็ตามนั้นเลยผมนะคอนเซปต์ของในในใน map นี้ผมนะตามตามตามชื่อ map กันเลยผมนะ Escape the Wild West นะผม Wild West คืออะไร Wild West นะผมนะนั่นมันก็คือยุคคาวบอยกันนั่นเองนะฮะก็ตามชื่อเกมเลยในวันนี้นะครับผมนะครับก็จะต้องมาหลบหนีนะผมนะออกออกไปจากเออยุคคาวบอยผมนะเออนะฮะนี่เห็นว่าว้าว <laughs> เสียงไก่เป็นอะไรกันวะเนี่ยเออนะผมนะคือ คือตอนกูไม่ได้ถ่ายคลิปแม่งสึกไม่ร้องแต่ว่าถ้ากูถ่ายคลิปโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งคือแบบแม่ง แม่งโคตร perfect อะไอ้เหี้ยเอ้ยถ่ายคลิปตอนไหนแม่งคืออันนั้นทุกนั่นนะฮะเออนะฮะโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอเคนะผมนะเดี๋ยวก็ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมา เอ่อหนีออกไปจากยุคคาวบอยกันนะฮะโอเคแล้วก็มาผมนะด่านแรกนะฮะ Escape the Wild West นะผมนะ เฮ้ยสวัสดีคาวบอยดู ดูเหมือนว่าทรายเนี่ยมันจะมันมันจะทรุดนะเร็วเข้าต้องพวกเราเนี่ยต้องหนีออกออกออกจากที่นี่นะฮะเออเนี่ยนะผมนะอันนี้นะครับผมเขาที่คาวบอยนั่นแหละนะครับผมนะมันก็ประมาณนั้นนั้นเนาะโอเคทรายมันกำลังทรุดนะผมนะโอเคแล้วก็แล้วก็แล้วก็ไปเนาะ โอเค โอเคเราไปได้นะโอเคผมผมอยากรู้ว่า ผมอยากรู้นะครับว่าเออมันคือโดนได้ไหมเนี่ย อ๋อโดนได้ โดนกระบองเพชรได้นี่ว่าโอเค เราต้องรีบหนีนะเออ โอเค เราต้องรีบหนีในหนีนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ผมนะทรายมันนะครับ กำลังทรุดตัวเนาะเห็นป่ะนี่โอ้โห โอ้โหเรดเป็นขี้นะ <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ยเฮียมันคือมันมันคืออะไรวะเนี่ยเฮียไม่รู้นะครับ โอเคโอเคโอเคแป๊บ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  โอเค โอเคมาแล้วเพื่อนเว้ยเว้ย save ไปโอเคก็กระโดดมาผมนะ map ง่ายๆนะฮะอันนี้โอเค ผมโกงได้ไหม เอาโกงแล้วเอา เอาโกงได้ก็ไม่บอก โอเค โอ้ยเฮียมันยากจังวะเดี๋ยวไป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 โอเคเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองแบบทำ ธรรมดานะฮะ โอเคธรรมดาธรรมดา โอ้ กระโดดแบบธรรมดามันก็ง่ายนะโอเคตามหากุญแจแล้วก็เปิด เออแล้วก็เปิดไป ไปข้างในหลุมเออหลุมหลุมทองมันคือมันคืออะไรวะโกมันมันคือมันคือมันมันคือโกไม้ครับมันคือ มันคือมันคืออะไรวะเอาไอ้เหี้ยเอ้ยเอาเอาเอากันง่ายๆกันเลยนะครับผมนะอันนี้นี่นะครับผมมันมานะครับบอกแล้วว่าให้เรานะผมนะหากุญแจนะผมและและและเราก็เอากุญแจเนี่ยไปปลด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 ล็อกอันนี้นะครับผมนะและเรานะครับก็จะเข้าเข้าไปในเออเหมืองเออเหมืองทองนะเออโอเคแล้วก็ มันบอกว่าให้หากุญแจนะครับ กุญแจอยู่ไหนวะแป๊บนะ โอเคน่าจะอยู่ตรงนั้นฮะ โอเคนั่นไงกุญแจ สีทองอาลากันเชียว เอากดดิโอเค yellow key นะโอ้โห map นี้นะครับมันก็เป็น map ชิวๆเนาะ โอเค มาแล้วก็ได้มาแล้วผมนะโอเคสีเหลืองผมโอเคซื้อไปไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ซื้อไปดิมันคือมันคือปลดล็อกไปนะโอเคแล้วก็ตอนนี้ผมเรานะครับก็มาอยู่ใน ในเหมืองแล้วนะผมนะเป็นเป็นเป็นเหมืองทองเนาะเหมืองทองเหมืองทองแป๊บนะ โอเคเพื่อนโอเคเพื่อนโอเค ไปนะผมไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้โหดูสิครับนี่มันคือมันมันคือมันคือลาวาแล้วนะโอ้โห โอ้โหแม่งคือแบบแม่งคือแบบร้อนเชียวนะฮะเออ เดือดกันปุดๆนะครับ โอเคอันนี้เป็น ที เอ็น ที นะฮะ ฮะ ให้กดเข้าไปเหรอมันคือมันคืออะไร กด เอากดแล้วคืออะไรโอ้นี่ไง มันให้เราพังนะฮะโอเคโอเคแล้วนี่คือพยายามอย่า อย่าให้ตัวเราเนี่ยไปชนกับเบอร์ กับเบอร์มันคือมันคือมันคือเนี่ยผมนะมันคือมันมันคือมันคือ Minecraft สากลดูซึ่งก็ซึ่งก็ Minecraft นะครับนี่เห็นบ้านเนี่ยนะผมนะมันมันคือมันมันคือมันคืออันนี้นะฮะแต่ว่าไอ้ Minecraft ภาษาไทยผมก็ไม่รู้นะผมนะว่ามันแปลว่าอะไร โอ้โห เกือบแล้ว โอเค โอเคไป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  let's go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  โอเค มาเร็วเจ้าหูเฮีย ไม่โคตรเฉียดโอเค โอเคเพื่อนโอเคเพื่อน อันนี้คือคืออะไรอ่ะ โอเคออกมาแล้วนะผมนะโอ้โห เมื่อกี้นึกว่าเกมมัน มันจะจบแล้วนะโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้อา อาอาอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหแม่งคือแม่งคือขึ้นมามาให้เรานะผมนะไปลองเล่นเกมอื่นๆนะครับโอ้โห นึกว่าเกมแม่งจะจบแล้วนะโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยถ้าถ้าเกมแม่งจะจบนะโอ้โหเหี้ยแม่งแม่งแม่งโคตรไวนะฮะอันนั้นอ่ะ มันไวจริงๆถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ไวเกินไปนะฮะ อันนี้คืออะไรมึงจะพูดอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไอ้สัตว์เอา เอาไอ้เหี้ยเกมเอาบั๊กเหรอไอ้เหี้ยไม่รู้ บั๊กเอา ไอ้เหี้ยคืออะไรอ่ะ มันมันคือหินเหรอมันคืออะไรเอาโอเคนะครับผมอันนี้อันนี้คือห้ามโดนนะโอ้โห ไม่ใช่เกือบ <laughs> ขานะผมนะเกือบแล้วนะขา โอเคโอเคไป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  let's go let's go โอเคโอเคอันนี้คือเออทองของฉันคืออะไร อ๋อทองทองมันตกครับผมนี่เห็นไหมเออเนี่ยนะครับผมนะทรายอ่ะทรายนะผมนะมันคือมันเนี่ยสุดนะเนี่ยเห็นปะ โอเคใจเย็นใจเย็น โอเคเหยียบทองขึ้นไปโอเค โอเค what the fuck มันคือโอ้โห แมง แมงป่อง what the fuck คืออะไรอ่ะอ๋อนี่ไงโอ้โหเฮียแม่งตัวโคตรใหญ่เลย โอ้โหเฮีย แมงแมงแมงป่องมันคือมันคือมันคือแมงป่องแบบเวอร์ชั่นเวอร์ชั่นไหนกันวะเนี่ยโอ้โหตัวแม่งยางใหญ่เลยนะฮะโอเคอันนี้ โอ้โหเฮีย อันนี้เราต้องใช้สมาธินะฮะโอเค โอ้ยเฮ้ยมือกูเปียกจัดเลยเนี่ย โอเคใจเย็นวัยรุ่น ใจเย็นนะครับ โอเค ใจเย็นๆเข้าไว้นะฮะโอ้โห what the โอเค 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 โอเคครั้งที่สองนะฮะ มึงอย่านะเว้ยมึงอย่านะเฮ้ย มาดิมาดิ let's go โอ้โห โอ้โห มาดิฮะโอ้โหเหมือนหล่อครับโอ้ผ่านได้แล้วกูมันคือเหี้ยอะไรเนี่ยมันมันคืองูมันคือเป็ดมันคืออะไรวะเนี่ยคืออะไรเนี่ย โว้อันนี้มันคือโอ้โห อันนี้คือ อันนี้คืองูนะผมที่แบบที่แบบมันใหญ่มากอะคุณดูอันนี้มันเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันนี่เคยเห็นมาเลยนะฮะแป๊บนะคือกูต้องเข้าไปใน ใน ในปากงูเหรอเนี่ย โอ้โห อยู่ไหนวะ โอ้โหเหี้ยมันลึกโอ้ยไอ้เหี้ยโอเคโอเคโอเคใจเย็น โอ้โห โอเค ตอนนี้เรานะครับ ก็มาอยู่ในเออท้องของงูแล้วนะฮะ โอ้โห โอเคเพื่อน โอเค มาแล้วเจ้า what the fuck มีลิ มีสมองคนด้วย โอ้โห โอ้โห ไอ้งูอันนี้ไม่งมันคือแดกคนมาแน่นอนนะฮะ what the fuck มันมันคือ โอ้โหเยี่ยงู ผมเพิ่งรู้นะครับว่าผมเพิ่งรู้นะครับว่าเนี่ยงูเนี่ย มัน มันมีกลไกอย่างนี้ด้วย โอเค สัตว์เอ้ย โอ้ยเฮ้ย โอ้ยเศร้าชัดเลยชีวิต โอเค อันสุดท้าย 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 โอเค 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 ออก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 ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ โอเคมา โอ้โห โอเคมาแล้วนะครับ โอ้ อะไรกันวะเนี่ยแต่ละอย่าง อันนี้คือโอ้โห เสี่ยงดวงแน่เลยเนี่ยอันนี้ หรือเปล่าวะ อ่านั่นไงไอ้เหี้ยมันคือเสี่ยงดวงนะอันนี้ โอ้โห แต่ละอย่างนะผมนะ โอ้โห โอเค อันนี้คือซ้ายขวาซ้ายนะฮะ ซ้ายขวาซ้าย ไอเวนเนอะรอดแล้วรอดแล้วโอเค อันนี้เป็นโอเคโอเค อันนี้ให้เรากระโดดข้ามไปนะฮะ โอเคใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆโอเคป่ะ โอ้โห แมปง่ายๆนะครับอันนี้ อุ้ยเฮียโอ้โหสัตว์คนเนี่ยสัตว์ โอ้โหโอ้ ตกใจหมดเลยนะ อันนี้เป็นเออ ไอ้เฮียคุ้นมากเลยแป๊บนะมึง โอ้โหเฮียคุ้นจริง โอ้โห มาเป็นก้อน อ๋อ ไม่ได้ให้กาโดดไปเหรอโอเคโอเค โอเค โอเค อันนี้มันให้เราเออ แม่งโดนขี้ไอ้เฮียเออตายห่าเนี่ย โอ้โหเฮียมันจะ โอ้โห มันจะมันจะไหลลื่น อะไรกันขนาดนี้กันวะเนี่ย เฮ้ยไอ้เฮียมันโดนอะไรอ่ะ โอ้แป๊บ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 นะโอ้โห โอเค โอเค โอเคผ่านแล้ว โอ้ย มาแล้ว มาดิ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหเฮียแมปเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โห แม่ง โอ้โหเฮีย หัว หัวกูแม่งร้อนว่ะเฮ้ย โอ้ อันนี้คืออะไร Hop onto train before it leave ไปให้ถึงเออตรงรางรถรถไฟนะครับ เออ ก่อนที่มันจะเออหนีออกไปนะครับพี่ก่อนมันก่อนที่มันจะไม่ทันนะฮะเออ โอ้โหภาษาอังกฤษโอ้เหนื่อยเว้ยเหนื่อยเล่นไปต้องต้องแปลไปอีกสุดยอดนะครับ โอเค อันนี้คือมันจะกันโดดกันยังไงเนี่ย โอเคแป๊บนะ โอเคเฮ้ยโดนไม่ได้นั่นไงนั่นไงผมรู้นะครับโอ้โห โอเคเพื่อน อันนี้คือทำ ทำยังไงวะเนี่ย โอเคโอเค เข้าไปในรางรถไฟนะ คืออะไรอ๋อมันมันมันคือข้างบนฮะโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โหเหี้ยแม่งโคตร วัดเตอร์คืออะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โหมัน มัน มันคือควันด้วยนะเห็นไหมครับมันคือนะเห็นไหมโอ้โห แม่งโคตรสมจริงนะฮะโอ้โห เกมโอ้โหเกมแต่ละอย่างนะครับผมนะ มันคือควันนะฮะโอ้โหแม่งคือโคตรการ์ตูนฮะโอเค หยุดพูดเถอะใจเย็นๆเข้าไว้นะครับแมปอย่างนี้นะฮะเฮ้ยกูโดนอะไรเว้ยฮะ เฮ้ยกู เฮ้ยทุกคนเห็นป่ะ ไอ้เหี้ยโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บผมเกลียดมากเลยเนี่ย ไอแมปที่มันต้องเฮ้ยเห็นป่ะ โอ้โหเกมบั๊ก โอ้โหแป๊บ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  โอเคเดี๋ยวผมลองไปฝั่งนี้นะ โอเครอดแล้วโอ้โห เกมบั๊กโอ้โหแม่ง โอ้โหสุดยอด โอ้โหว้าวซ่ามากครับอัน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 เมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ว้าวว้าวว้าว ฮะ แป๊บแป๊บเออคือ คือมัน คือมันโดนเอ้า ไอ้เหี้ย อยู่อยู่แม่งก็โดนไม่ได้นะครับ โอเค เป็นไงเหี้ยแม่งโคตรสายลับอ่ะเนี่ยแม่งโหดจัดเลยเนี่ย โอเคเพื่อนไป let's go โอเค มาแล้วนะครับ เฮ้ยจบแล้วโอ้โหเกมจบแล้ว เราทำได้แล้วขอบคุณที่เออมาเล่นเกมเราโอ้โห เกมจบแล้วครับโอ้โหตบมือสิฮะรออะไรโอ้โห เกมจบแล้วนะครับ โอ้โห โอเคโอเคลองหน่อยละกันมามามา คือสายลุงใช่ไหมโอเค มาขอเล่นหน่อยละกัน ขอเล่นหน่อยละกัน ไอ้เหี้ยแล้วกูทำยังไงเนี่ยเหี้ยแป๊บๆนะ โอ้โหไม่คล่องเอาซะเลย เอาคือไงอะเอาเหี้ยเอาเอาเชี่ยมั่วเลยเอาโอเคพอพอพอโอเคนะครับผมนะก็สำหรับใครนะครับผมนะที่ชอบคลิปนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์ครับผมนะกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันเนาะก็นั่นแหละผมนะก็สำหรับสำหรับใครนะผมนะที่อยากมาเล่นเกมนี้ผมนะก็ search กันไปเลยนะผมนะว่าเออ ว่าอะไรวะลืมไหมเออเออเออคือคือผมจำไม่ได้นะผมนะก็ search ไปนะผมนะก็นั่นแหละนะผมก็ bye bye ครับผมนะเจอกันคลิปหน้าครับผม bye bye ผมสวัสดีผมจุ๊กครู